ไปต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวเปาเปาวลีนะคะ ที่ก็พร้อมจะมีลูกมากๆเลยแหละค่ะ โดยเธอบอกว่าหลังถ่ายละครเสร็จก็พร้อมจะมีน้องเลยทันทีนะคะ และเพราะว่ามีคุณแม่ชมพู่อารยาเป็นไอดอลนะคะ ที่ท้องก็ยังสามารถทำงานได้ค่ะ นักร้องลูกทุ่งสาวเปาเปาวลีพรพิมลเป็นอีกหนึ่งสาวนะคะ ที่หลายคนก็รอลุ้นข่าวดีว่าเมื่อไหร่จะมีทายาทสักทีค่ะ ล่าสุดเธอก็ออกมาเผยนะคะ ว่าพร้อมมากเรื่องมีทายาทอยากจะมีสักสองคน แต่ก็ต้องรอให้ละครจบก่อน ด้านทางคุณพ่อก็เริ่มชิลแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเร่งมาจะสามปีแล้ว ตอนนี้เราก็ไม่ได้คุมอะไร รอให้ทุกอย่างลงตัว ให้เราสุขภาพดี ให้เรานอนพักผ่อนได้เต็มที่ เดี๋ยวเขาก็มาเอง และถ้ามีน้องระหว่างที่ทำงานก็ยังเห็นแม่ๆพี่ๆเนี่ยยังทำงานได้นะคะ และก็มีพี่ชมพู่อารยา แล้วก็พี่ๆหลายๆคนเป็นไอดอลเขาก็ยังทำงานในช่วงที่มีน้องได้ ก็อาจจะเลือกงานที่เหมาะสมในช่วงที่มีน้องค่ะ
ก็รอให้ละครจบ
ล่าสุดเข้าไปว่าคุณพ่อมาคุณพ่อยังเร่งอยู่ไหมคะ
พ่อก็ชิลแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มเริ่มชิลเพราะว่าเร่งมาจะสามปีแล้วตั้งแต่แต่งงานค่ะ ก็ก็ มีความรู้สึกว่าพร้อมเมื่อไหร่ตอนนี้เราก็ไม่ได้แบบไม่ไม่ได้คุมหรือไม่ได้ ไม่อยากมีน้องคือคือเราก็อยากมีแล้วก็รอให้ทุกอย่างมันแบบลงตัวให้ให้เราสุขภาพดีให้เรานอนพักผ่อนได้เต็มที่เดี๋ยวเขาก็มาอีกยังรักงานอยู่ใช่ค่ะก็ยังเห็นแบบแม่แม่พี่พี่ๆแบบทำงานใช่เราเรามีแม่ชมมีพี่ชมพู่มีพี่หลายๆคนเป็นไอดอลเลยนะคือเอ่อเขาก็ยังสามารถแบบทำงานในช่วงที่แบบมีน้องแต่อาจจะแบบเลือกงานที่เหมาะสมกับในช่วงที่แบบว่าเราเรามีน้องอยู่อะไรเงี้ยค่ะพอมากคือตอนนี้ซ้อมเลี้ยงหลานแล้ว <laughs> ที่บ้านคือที่สุพรรณจะมีแบบว่าลูกของลูกพี่ลูกน้องค่ะตอนนี้ก็อายุประมาณขวบกว่าๆแล้วก็ได้กลับสุพรรณไปแล้วก็ไปซ้อมเลี้ยงไว้ก่อนรู้สึกว่า ก็มีความพร้อมที่จะที่จะแบบมีน้องเป็นของตัวเอง
แล้วเปาล่ะฮะอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
หนูได้ทั้งคู่ค่ะได้ทั้งคู่
และเอิร์ธล่ะคะเอิร์ธได้ได้ถามไหมคะเขาอยากได้เพศไหน
เขาก็ได้ทั้งคู่เหมือนกัน